เรารับได้นะ ไม่แค่ ครับผม พระพุทธนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว เราก็ต้องการให้ญาติโยมที่เดินทางมาณวัดบ้านไทยนี้ ได้เป็นบุญเป็นกุศลครบวงจรเลยทีเดียว โดยเฉพาะพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านเทศได้สูงมากในวัดชื่อวัดอะไรเนี่ย ลงมือ พระ เปลี่ยน อะไร ชุดเดียวจบเลยทีเดียว รุ่นนี้ ครับผม ครับ พรุ่งนี้ หลวงพ่อ ท่านไม่ได้มาเลยนะ ต่อไปก็ได้ลงแก้ว หลวงพ่อ ครับ ครับผม คุณโยมขอเจริญพร บูชาพระไตร หนึ่งร้อยบาท ทำบุญ และคุณโยมที่สิบสามสิบ และที่ดิน ตารางวาละ ลูกนิมิตเป็นสองลูก ครับผม ส่วนพระพุทธรูปจำลอง เหลือแค่สิบองค์เท่านั้น ที่บูชา เก้าสิบเก้าบาท มาทางไปโลก บาทละยี่สิบบาท โอ้ ทางเทวาบาทละหนึ่งร้อย โอ้โห
เอาบ่ไปติดเอาบ่ไปติด อิหยัง ได้ขอบ่ไทย บ้าเขาจะได้มี
ครับพี่น้องแฟนๆท่านผู้เกียรติที่เคารพครับพี่น้องชาวร่องสะอาดพี่น้องชาวประยุทธ์จังหวัดศรีสะเกษครับรวมถึงพี่น้องแฟนๆทุกๆพื้นที่ครับที่ได้เดินทางเข้ามาร่วมรับชมการแสดงในค่ำคืนวันนี้จะมากับคอนเสิร์ตหมอลำเลือดเต่างอยทำนองขอนแก่นหมอลำขวัญใจแฟนเพลงกันแล้วกันนะครับในค่ำคืนนี้ให้หอบความสุขความสนุกสนานมาฝากพี่น้องแฟนๆครับพี่น้องอยู่ทางรอบนอกที่กำลังเดินทางเข้ามานะครับลูกหลานหมอลำขวัญใจแฟนกราบลงกลางใจทุกทุกท่านถึงความรักความเมตตาที่มอบให้กับลูกหลานหมอลำขวัญใจแฟนเด้อนะครับกราบขอโทษขออภัยในความผิดพลาดของลูกของหลานนะครับอาจสิติดตั้งเวทีของเฮาสาเหตุจักหน่อยกับความมวลความสื่อของเฮาจัดเสนอพี่น้องหัวหน้ากระซิบมาวาเมื่อนี้ของพิเศษให้พ่อนะครับเอาใจพี่น้องชาวร่องสะอาดพี่น้องชาวประยุกต์ของเฮาผู้ให้ความไว้วางใจกับลูกหลานหมอลำขวัญใจแฟนของเฮาได้นำเดินมาทำการแสดงในค่ำคืนนี้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วเรียนเชิญเด้อนะครับตอนนี้เวทีของเรา
หมดแล้วค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะครับความสนุกสนานจะได้เริ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับอยู่ภายรอบนอกฝ่ากซื้อบัตรจองตั๋วนะครับบัตรหางจากที่ผู้ท่านได้ร่วมซื้อนะครับถือว่าเป็นฐานะการกุศลเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับรวมสมทบทุนเพื่อบำรุงพระพุทธศาสนาสืบต่อไปนะครับพี่น้องได้บุญได้มั่งได้ฟังล่ำได้พอที่สำคัญได้ลุ้นรางวัลใหญ่นะครับวันนี้ทางผู้นำห้องกระซิบมานะครับว่าจะเป็นแค่ตัวนะครับพร้อมกับรางวัลวัดวัดไทยเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกหลายรางวัลนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วราคาบ่ได้ราคาอย่าลืมเตรียมหางบัตรไว้ในแม่เด้อเพื่อรายการที่พี่น้องชาวประโยชน์ของเฮาและกับพี่น้องศรีสะเกษเมื่อในลูกหลานนะครับหมอลำขวัญใจแฟนถือว่าได้มากล่าวสวัสดีปีใหม่ไทยพี่น้องชาวร่องสะอาดพี่น้องชาวประยุกต์ของเฮานะครับเอาเสียงร้องเสียงล่ำเด้อนะครับมาฝากพี่น้องถือว่าเป็นของขวัญนะครับในวันเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับขอให้พี่น้องมีสุขภาพสุข
ของแห้งของแห้ง ไหน ไหน ไปอีกดิ
นะครับเป็นพิเศษนั่นคือความหมายก็คือก็คือเป็นแสนแต่ทุกวันนี้แก่ที่โขโขไทยว่าผ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงลำบากรวยๆสู้ผู้สุขคนหวดสิมาให้คือหวยรวยลอตเตอรี่เด้อนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเข้าฝ่าซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามานะครับว่าคนความสื่อเบอร์นี้จัดเสนอพี่น้องอย่างเต็มรูปแบบนะครับนำโดยศิลปิน ระเอกของขวัญใจ
การ
นี่เด้เสียงเซ็กซี่
แฟนๆพระเอกแมน
ปรัชญาของการเทศนา
เอาบ่
จักรพันธ์ครับพร้อมกับศิลปินอีกหลายร้อยชีวิต
ของเทศ ไทยในริ้ว
เดี๋ยวได้เหรอนาย
นะครับเมื่อนี้หอบเอาคารวะความ
เอาละ
ที่
สุขให้กับมาส่งมอบฝากตอนพี่น้อง
วัดตนเองวัดเองของทาน
นี่เหรียญหา
ชาวบ้านร่องสะอาดของเฮากราบในความเมตตาของท่านพระผู้เจ้าอาวาสครับกราบพระภิกษุสามเณรครับขอบพระคุณทางคณะกรรมการฝ่ายจัดงานพี่น้องชาวร่องสะอาดขอบคุณทางคณะผู้นำทุกทุกท่านทุกทุกภาคส่วนนะครับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องให้ลูกให้หลานได้มาเปิดบ้านทำการแสดงเนาะนะครับพี่น้องครับฝากอ่านฝากงานพี่น้องมีการมีงานงานบุญหน่อยบุญใหญ่
หน้าโบสถ์ ครับพระพุทธเจ้า รอนะ แต่ไง เอาไปหน้าอุโบสถเลยนะโยมแล้วก็จุดธูปข้างล่างจากนั้นเดินขึ้นในโรงอุโบสถเด้อ
อย่าลืมให้ลูกหลานหมอลำใจแฟนได้ไปรับใส่ น้องเข้ากับทีมงานที่พอระเบียบพอเบียบพอเก
พอตูนฝ่ายปกครอง
นะครับเป็นลูกเต้าลูกศิษย์ลูกหา
ไม่ว่าจะเป็น
นะครับทีมงานระเบียบวาทศิลป์ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ลูกหลาน
อป ร หรือหน่วยงานอื่น
นะครับเมื่อนี้ถือว่าที่มาสืบสานงานศิลปะวัฒนธรรมตามเจตนารมณ์ของอีปอระเบียบเข้านะครับผู้มีจิตใจหักในศิลปะวัฒนธรรมภาคพื้นภาคอีสานครับ
อส มาดูแลความสงบหรือจะเป็นตำรวจ ก็ดีนะก็ช่วยกันดูแลงานบ้านเราแล้วก็ขอ คนที่มาอยู่มาชม
พี่น้องครับทางหมอลำขวัญใจแฟนของเรายังคงรอคอย
ให้ขอให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เพราะงานนี้เป็นงานวัดเป็นงานบุญ
กำลังใจรอคอยความความเมตตาจากพี่จากน้องพี่น้องชาวไทยประโยชน์พี่น้องชาวศรีสะเกษเข้าอยู่เด
เขาเรียกว่ามหาบุญเพราะเราประกอบพิธีผูกพัทธสีมา ปิดทองลูกนิ้มิตตัดปลายลูกนิมิตนายโยมนะเป็นมหาบุญจริงๆอ่าโบสถ์โบสถ์หลังนี้กว่าจะสร้างเสร็จต้องใช้ทุนใช้งบประมาณหลายล้านนะประมาณสิบล้านได้นะ
อ
และโบสถ์หลังนี้เป็นโบสถ์ที่สง่างามมากใครมาใครก็ชอบใครมาใครก็ชมว่าโอ้ยความคิดของเจ้าอาวาสคิดได้ยังไงเป็นความคิดที่ยาวไกลเป็น vision อ่าคนมี vision อ่าเป็นคนที่ น่าเลื่อมใส ใจจริงท่านท่านว่าท่านบอกว่าถ้าเสร็จโบสถ์หลังนี้ท่านจะสร้างพระพุทธรูป หน้าตัก เก้าเมตรและสูงประมาณยี่สิบเมตรอีกองค์หนึ่งท่านว่าอย่างนั้นขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จตามความ สมปรารถนาของท่านนะหลวงพ่อเจ้าอาวาส
ใส่
สองหนึ่งเก้า
ห้องอีหลีได้เนี่ยแท้
และอันนี้สองหนึ่งหก เก้าเก้า
สำหรับญาติโยมที่กำลังมานะ
เอารอบทดสอบ
ยังไม่ทานข้าวก็ขอเรียนเจริญพรที่โรงครัวเราอาจจะมีเหลือ ส่วนน้ำอยู่ในถังสีน้ำเงินนะให้โยมเปิดดูและอยู่ตรงนั้นป้ายยินดีต้อนรับอีกจุดหนึ่งสำหรับน้ำดื่มนะโยมหยิบได้เลย
ไปเปิดที่สนามฟุตบอลเลย บอลฝากครับพลฝากอีกห้าสิบบาท
เป็นยังสิบ่ฝากว่าดีเพราะว่าสิไปเบิ่งหมอลำคือกัน
ป้าพอออกพอได้ตู้เย็นแล้วเก็บเรื่องแพงเนาะ
ท่านนี้ก็สิไปเบิ่งหมอลำนะครับ
พอได้ตู้เย็นปั๊บเสียงเริ่มแหบนะพ่อ
อ้าวมาเด้อครับเด้อใบเดียวยี่สิบบาทก็ได้คือการพัดลมแต่ยังว่าทั้งเบิดทั้งมวลมันอยู่หันล่ะครับมันบ่ได้ผมบ่ได้ว่าจังไดเลยนี่ เออเอาลงตู้เย็นก็เอาลงไปแล้ว
เก็บไว้นะ อะไรครับโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เมื่อตอนกลางวันเพิ่นเหมาเกือบเบิดสาได้ไปเครื่องหนึ่งอีกคันหนึ่งเหมาเครื่องหนึ่งได้เสื้อไหมไปสองตัว
แล้วแล้วอยู่ข้างโบสถ์
สุดยอดนะครับ เออเสื้อไหมกับตัวละจักบาทเพิ่นเพิ่นก็บ่ฮู้คือกัน
อ๋อครับครับ
นะ
อ่า
เออสิประมาณสามพันเพิ่นบ่
เจ้าหน้าที่เราคนอุโบสถก็
เสื้อไหมสินไหมของแท้นะครับนี่
เรา เราโบสถดูด้วยนะ
ไปด้านนั้นแล้วครับเด้อ
ครับขอบคุณครับ
อย่าไปต้องพูดแม่เออซื้อไป
เราได้รับหน้าที่
ซื้อแล้วตัดแล้วย่างมาทั้งพี่
เราต้องทำหน้าที่เราจะเต็มที่
เออผู้หน้าตาดีๆนะครับ
สิ่งใดที่
ยื่นไปขลอแคลยื่นนั่นละ
เขามอบหมายให้เราเพราะเขาเชื่อใจเราเขาไว้วางใจเราเขาถึงมอบให้
เออเอา
นะเพราะฉะนั้นเมื่อเขา
บอกเป็นตาฮักเนาะขอหลอกเคแล
มอบหมายให้
แค่เนี้ยพวกคำมาใส่คำว่าคุณลุงเนาะ
มอบหน้าที่ให้เราก็ต้องทำตามหน้าที่
คูลูคิลีกันเนาะ
เราจะไม่แย่งหน้าที่ของคนอื่นมาทำ
เออเอา
นั่นคือเป็นการฝึกนิสัย
นาที่ว่าตุมูติมิเนาะมันยังเป็นตะยิกตะหยอก
นะ เพราะฉะนั้นเมื่อเขามอบหน้าที่ให้เราอยู่ตรงนี้
บ่เป็นหยังดอกขอหลอกเคแลคุณลุง
ทำนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เราก็ต้องทำ
ที่ก่อนที่ก่อนยืนเห็นอูซีอาจาอยู่จ้ะ
ตามที่เขามอบหมายให้เพราะเขาไว้วางใจ หลวงพ่อพระครูจะรู้ทำให้
อันบอกแน่นอนกับดังลงปั๊บเลยนะ
ไว้ใจ ว่าโยมต้องอยู่ตรงนี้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 
อ่าสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าเข้าเข้ามาก่อนจะไปดูหมอลำนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ ท่านมอบหมายมอบภาระมอบหน้าที่ให้เราก็ต้อง
หากอยากได้บัตรได้ตั๋วนะครับใบละหนึ่งร้อยบาทเราจะมีจำหน่ายอยู่นะครับเออเอา
ทำหน้าที่นะ ถึงเราจะเหนื่อย กายจะเหนื่อยใจจะล้า
ของที่มา มาแค่แผ่นแค่หนามือแต่แกเอาพัดลมเขาหรอ
อย่าไปท้อแพ้ใจจะท้อท้อใจจะถอย
เออเอาแกทุกที่เอาอย่างตาเล่นก่อน
นะ ถ้าถอยถอยตั้งหลักปักหลักใหม่เดินหน้าก็
โอ้ขอไทย
สู้ต่อ
รถเรายังเหลือนะครับรถ
เพื่อความสำเร็จของเรา
เผาเพื่อเราบอกเผา
นะ
อ่าเผากระไดไปสั่ง
เหมือนหลวงพ่อพระครูพิบูลสุภวัฒน์
เป็นกระสอบกระสอบ
เขาว่าจะไม่สบายท่านป่วยนะท่านอาพาธนะโยมนะ
สำหรับแม่ครัวแม่บ้านมานี่ก็สิได้ไปน้ำยาล้างจานพี่น้อง
ท่านอุตส่าห์มาวันนี้ท่านติดงานสองสามงานท่านก็ทิ้งงานของท่าน
เอา เอาพ่อเราค่ะทาแป้งข้างในแน่
เพื่อมาช่วยเพราะทางวัดร่องสะอาดได้มีได้มีการนิมนต์ท่านมาช่วยพูดท่านก็มาทำหน้าที่ของท่าน
แล้วก็ถ้าแป้งเขานั่งได้แป้งหอมๆแป้ง น่ารักเป็นว่าแป้งน่ารัก
จึงขอขอบพระคุณท่านในโอกาสนี้และปีหน้าจะมีหมอลำน้องเล็กบ้านน้องเล็กก็จะ
กระป๋องพกพา ยับมาด้วยแม่เด้อยับมาเด้อ
เขาจะ
บัตรละยี่สิบบาทเท่านั้นแล้วนี่
จัดพิธีอย่างนี้เช่นกันเขาก็นิมนต์ท่านไปแล้ว
ห้าสิบบาทผมก็ขายนะครับบัตรนี่
จริงไหมโยมนะ
ขาย สี่สิบบาทสี่สิบบาทหกสิบบาทแปดสิบบาทร้อยหนึ่ง
องค์พระของหลวงพ่อคุณตูถือว่า
ตีแห้งๆนะตี
นะครับห้าสิบ
พ่อ
แห้ง
บาทก็ขาย
เดินไม่ไหวแล้ว โอเคโอเคนะ
ท่านอาจารย์ท่านเหนื่อย ทำงานมาหลายวันแล้วเนี่ย
เนาะ
ต้องขอขอบคุณท่านนะ
เออพ่อได้เรียนคิด
ครับ ท่านทุกคนในใจกล้า
ภาษาอังกฤษ
เพราะท่านมอบหน้าที่
อ้าวมาเด้อมาเด้อยับมาอีพออีแม่
ว่าอย่าทำเป็นล่วงต่อคนอื่นนะ
หันไปปูสาดเพื่อกันกับเขาไปปูสาดไปเรียบร้อยแล้วก็ต้องตาหายางออกมาใหม่เออมาทั้งพี่แต่ละบัตรลงบัตรบัตรอยู่ไหน
ทำหน้าที่ของเราให้ออกมา เออ เป็นตัวอย่างที่ดีของลูกศิษย์นะคร ที่จริงแล้วท่านมีลูกศิษย์เยอะแยะนะครับแม้แต่หลวงพ่อหลวงพี่อยู่ในวัดนี่ก็เป็นลูกศิษย์ของท่าน
ยังพัดได้ซื้อ โอ้ เออตักก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวที่ยี่สิบบาท เออจ่ายทีหลังเอาไปเอาเออจ่ายเงินมาเดี๋ยวอีพอจะพึ่งย่าง
ตี
เพราะ
ไปเด้อ
แง่ตีแง่
ว่าคุณครูนี่
เออ
ครับ
มอบหน้าที่ให้จัดดอกไม้
ครับ
แล้วก็ให้ดูแล
ท่านก็จัด
ข้างใน
ท่านก็จัดดอกไม้
ดูที่จะทำหน้าที่
ท่านก็จัดดอกไม้ของท่านมาตลอดสี่ห้าวันแล้วไม่ได้หนีไปไหนเลย
โชคดี
ไม่เคยบ่นเลยไหม
โชคดี
ครับไม่เคย
แต่ย่างไป
แม้ตา
บ่น
นี่จะกิโลละครับ
ได้ยินไม่สบาย
นี่ก็เรียกว่า
ตาเฉยนะไม่บ่น
เรียกว่าทำตามหน้าที่
นี่แหละสมแล้วที่เป็นแม่พิมพ์ของชาติ
พุทธครับ
เป็น
เป็นเครือญาติ
ไม่มีเสียงแล้ว
เป็นแม่ทีมเครือญาติเป็นแม่ทีมของชาติ
นี่แหละดีที่สุด
เรื่อง สี่หกแปดหักแล้วครับหักแล้วครับ
จงรักษาความดี
เดี๋ยว
ให้เหมือนเรือรักษาความเย็น
ครับผม
เห็นบอกสบาย
แล้วก็
อ้าวสาธุ
สาธุ
เอามาถวายต้นโพอีกแล้วสาธุ
แม่ โยมแม่ผู้ใหญ่ก็เหมือนกันนะครับ
ขออนุโมทนา
โยมแม่ผู้ใหญ่ก็เหมือนกันทำหน้าที่ของท่านอย่างดี
ใช่ ถึงท่านจะไม่สบาย
ไม่สบายเป็นไข้จะหนาวเป็นเบาหวานความดัน
นะ จะร้อนจะหนาวเบาหวานความดันท่านก็สู้
ยังอุตส่าห์มาดูแล
สู้เพื่อทำบุญเพื่อวัดเพื่อวานี่ต้องขอขอบคุณ
ครับผม
แม่ผู้ใหญ่หมู่เจ็ด
ครับ
และขอบคุณจ้าผมด้วยแน่นอนมาก
แล้วก็โยมพ่อผู้ใหญ่เสถียรหมู่สิบสี่เหมือนกัน
นั่นเอาไปทิ้งนะมั้ง
อยู่อยู่ครับอยู่
อยู่อยู่
อยู่โรงเรียนโน่น รักษาความสงบเรียบร้อยอยู่เนาะ บูชาพระไตรจีวรเสร็จแล้ว
แต่ อีกอย่างหนึ่งผมยอมรับพระรูปหนึ่งนะ
ครับ
หลวงพี่สมัยนี่
ครับ
โอ้
ครับ
หมวกไม่ใส่ นั่งทั้งวันทั้งคืน
ครับ อดทน นะครับสมแล้วที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อ
และ สาธุสาธุเจริญบุญอนุโมทนาสุขังพลัง
หลวงพี่สมัยเนี่ยเป็นลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยอาจารย์ที่เป็นนะครับ
อาจารย์นะ
อาจารย์
อาจารย์นะ
ครับ
โอ้
นะ
จริงเหรอ
เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิก็ว่าได้
ไม่น่าหน้าตาคล้ายๆกันเนาะ
ไป ไปไป
ครับผม
ดูสิอาจารย์
ไป
เออ
แต่อีกคนทำไมขาวขาว
ไปตักบาตรไป
แต่ก่อนเนี่ยเป็นคนแต่ก่อนเนี่ยดูไม่ไม่อย่างนี้นะ
เหรอ
เคยไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยก็หล่อขึ้นเท่ขึ้นสวัย
เออ มีสักห้าสิบบาทไหมคน มีสักร้อยไม่ไปกันห้าสิบบาทให้ยอ
เมื่อวานเมื่อวานแล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยเห็นลูกสาวลูกชายมาทำบุญอยู่
เอออยู่พุ่น
อ้าวพระมีลูกเหรอ
มีอยู่ครับตั้งแต่ก่อนพระมีลูกก่อน
อ๋อแล้วแล้วผมกับหลวงพ่อทำไมไม่มีลูกล่ะ
ไม่โมไม่มีเราไม่มี
นี่เด้แบงเศร้าใส่ใส่ใส่นี่
อ๋อ ผมมีนะ
ใส่ยัง
อ๋อหลวงตามี
ลูกศิษย์ทั่วประเทศ
แม็กกันเด้อเด้
อ๋อลูกศิษย์แต่พอมีอยู่ลูกลูกศิษย์มีแต่ว่าลูกไม่มี
อ๋อ โอ้ลืมไปว่าเราไม่ได้มีครอบครัวมาก่อนเนาะ
นี่ดิ
อ่าอ่าคุณ
โอ้ลืม
ไอ้
โยมที่
เลยลืม
นี่ก็ได้
เดินทางมาถึงแล้วร่วมทำบุญเด้อ
สนิทแล้วนะเนี่ย
ทำบุญทำบุญตักบาตรผ้าป่าลอยฟ้าคนละยี่สิบบาทหรือร้อยหนึ่งสองร้อยได้
โอ้สา ธุสาธุสาธุโมทนาด้วย
ไม่เป็นไรโยมช่วยกันบริจาคปัจจัยปัจจัยส่วนนี้จะมาไว้บูรณะปฏิสังขรณ์
ว่าไงพี่ก็สวย ได้แป้งแล้วลูกโอ้ตาย
คนลูกคนหลานที่เดินไปเดินมายังไม่ทำบุญก็ทำบุญก่อนเด้อ ทำบุญก่อนนะครับทำบุญก่อนก่อนที่จะไปดูมหรสพ นะครับ
แม็กต่อโลด
วันนี้มีรางวัลให้ ใครที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปแล้ว
เอามานไทยมานเมือก มานมานไทยมานเผือก
อ่ะ
ป้าตั้งโดนเพิ่งได้สิได้ยินเสียงคอ
ใกล้จะสวยแล้วหลวงตา
ตักบาทร้อยแปดจ้ะ
ครับ
ผ้าป่าลอยฟ้านี่ยาวแล้วนะ
ตักบาทร้อยแปด
ใช่
ใกล้จะถึงศรีสะเกษแล้วนะยาวใกล้จะถึงศรีสะเกษแล้ว
โอ้สง่างามมาก
เอาให้ยาวๆเลยโยมสักร้อยสองร้อยเมตรยิ่งดีนะ
เอ่อตักบาทร้อยแปด
เหตุที่งามเหตุที่สวย
ครับ
เพราะโยมพากันสร้างสรรค์
ครับ
สร้างสรรค์ด้วยบุญสร้างสรรค์ด้วยความดี
ครับผม
และเพิ่มบารมีให้ตัวเอง
ครับผม
โอ้สาธุขออนุโมทนาโยม
ปีใหม่แล้วปีใหม่แล้วทำบุญไว้โยม ปีใหม่แล้วปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาแล้วเราทำบุญไว้ก่อน
อ๋อ เมื่อเมื่อวานปีใหม่เนาะปีใหม่ไทย
ครับ ปีใหม่ไทยแล้ววันครอบครัววันนี้เนี่ยพี่น้อง
อ๋อวันนี้มันครอบครัว
ครับ
โอ
เมื่อวานปีใหม่วันนี้วัน
้
ตักบาทร้อยแปด
ครอบครัว ลูกหลานกลับมาจากกรุงเทพกรุงไทยก็มาเยี่ยมบ้านเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ นำพ่อนำแม่มาทำบุญนะลูกเด้อ ร่วมด้วยช่วยกันบริจาคปัจจัยเอาพ่อแม่มาทำบุญ
เนี่ย
สร้างสะพานบุญไว้ในบวรพระพุทธศาสนานะครับ
เนี่ย
อ๋อสาธุ
สาธุสาธุ
หลวงตากับหลวงพ่อพระครูนี่เป็นแค่สะพานบุญให้ญาติโยม
ครับผม
ทุกสิ่งทุกอย่างเราไปดูแล
เป็น เป็นชี้เป็นผู้ชี้แนะชี้ทาง
เป็นเป็น ครับเป็นผู้ชี้แนะและชี้ทาง
ว่าทำอย่างนี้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 
ครับ ครับ
อ่า
ชี้ทางให้ทำคุณงามความดี
พุทธมือลูกจูงมือหลาน
ครับผม
ยับเข้ามาทางทีนี้เพิ่นอยากได้บุญ
คุณนี่ไม่ได้ทีวีหน้าจืดเลย
ใจบุญใจกุศลหนึ่งท่านหนึ่งรางวัลของท่านก็คือบุญกุศลที่เรา
เอาเอาเอาใส่ใส่
แต่เป๊ปซี่เป็นลัง
อยากที่จะมอบให้แก่วัดบ้านร่องสะอาดของเรานะครับ
ให้เท่าไหร่
มามาแม่ มาทางนี้มาทางนี้
อ๋อ
เออใบเดียวก็เสียวได้เพิ่นว่า
นี่ เสียใจ
ใส่บ่ละจ้ะ เออใส่ใส่ใส่
ขอไข่นะแม่นะ
ขอไข่นะ
แม่นะ
เอาไปทอด ฮะบ่ บ่เห็นโบสถ์
อาบน้ำท่าแป้ง
อ๋อนึกว่าบ่เห็นโบสถ์
เอาเดินห่างๆเดินห่าง
อ้าว
เอ็ม
ถ่ายเอาเงินนำ
เอโม
เออ เออจับจังสันแล้วก็ถ่ายเอาโบสถ์นำถ่ายเอาเงินนำ
ห่าง
เพราะว่าว่าที่มหาเศรษฐี
ๆคุณน้องบ้านหนอง
เข้าใจแน่
เชิญได้เชิญได้นับเขามานับเขามาที่มองเขาซื้อบัตรซื้อตั๋วมา
พะแนงทำบุญหรือยังลูกนี่สองคนเนี่ย เดินไปเดินมาทำบุญหรือยัง
ที่ไปตักไทยนะครับตักแล้วก็จะเปิดกระป๋อง
ทำบุญก่อนคนสวย
ว่าไงคนสวย
คนสวยบ้านหนองพะแนง้
นี่ยิ ม
ลูกหลานบ้านหนองพะแนงมา
คนสวย
เออเป็นปลากระป๋องอ่ะคุณคุณเด้อ
แล้ว ร่วมทำบุญด้วยนะ
อ่ะคุณยายมาตอนนี้เลยคุณยายนี่
ยายเพิ่นเอาสิ่งไหนุสิ่งนี้ว่า
ค ณแม่มาแล้ว
คุณยายจะทำอะไร
ท่านสว
เอามาตรงนี้ยาย
ท่านสวไปบูชาพระไตรเลยโน่นไปโน่น
สีทองสีทอง ที่ที่
อาจับคุณยายด้วยนะเพราะทางเราเป็นทางระดับ
เลย คุณแม่สวมาแล้ว คุณแม่สวมาบูชาพระไตรจีวรแล้วนะครับ
ดูแล้วที่ว่าให้ได้ก็ว่าสิ่งไหนสิ่งดีอ้าวสิ่งไหนออกแท้
เอา
อืม
มีแต่สว
ดอกไม้ธูปเทียนให้ยายนะดอกไม้ธูปเทียน
มีแต่สวได้มาบูชาพระไตรเลย
เอา ดอกไม้ด้วยดอกไม้ด้วยคุณนี่
สลงไหม
ดอกไม้ด้วยเอ
เอาดอกไม้ธูป
ก็มีรอบ
อ
เทียนพระไตรด้วยนะพร้อมทั้งหมดนั่นแหละ
ออกแล้ว สลงใช้แล้วนะครับพี่น้องออกไปแล้ว
ให้ทั้งชุดก็ได้
ให้ชุดหนึ่ง
คุณนี่
เหลือสิ่งไหม
เลย
หนึ่งผืนสองผืน
คุณนี่ ยกให้ยายทั้งชุด
ผ้า ผ้าขาวม้าไหมอีกเอ้ยผืนใหญ่ครับแน่ๆผ้าผ้าสบายที่ไรยังอีกตัวหนึ่งเด้อเนี่ยถ้าเป็นผู้ใดจับได้ใส่บ่ได้ก็ขายขึ้น ขายขึ้นขายขึ้น
อ๋อแผ่นทองยายหายอ้าวยกให้ยายใหม่จับให้ยายใหม่ด้วย
เออเสือไหมเพิ่ม
แผ่นทองมันหล่นหายเอายกให้ยาย
อ้าวคนสวยทำไมเดินอย่างนั้น
ยกให้ยายไปเลยเอ
ตกใจตัวมันผู้น้อยนี่ละท่านพ่อที่หยัง
อสาธุคุณแม่
เออยอดแสดงเด้อเออ
เออท่านไม่ได้ปิดทองก็เลยมานำเอา
ดอเด็กศูนย์สาม
ตอนนี้ศูนย์สามเป็นอย่างนอกบ้าน
เออ เออย่ายบอกครับ
ได้ดอเด็กศูนย์สาม ย่อๆถอดได้ย่ายเด้อ
เอาสู่สู่จนนาทีสุดท้าย
สาธุยิ้มงามนะยายเนาะ ยายนี่ยิ้มเลขสี่นะ หนึ่งสองสามสี
อันนี้ ผู้เล่ยอันนี้รอบที่สี่เลยเนี่ยผมมาที่
รอบที่
ใครอยากยิ้มสวยต้องนับหนึ่งถึงสี่
หมด
สองสี่หก
ไม่เชื่อนับดูได้เลย
หกสิบแปด
คุณนี่ดูนะหนึ่ง
ยอดจอม
สอง
มากครับ
ตักบาตรประจำวันเกิดเอาไหน
สาม สี่ เห็นไหม
นะครับ
เนี่ย
วันไหนวันศุกร์
แม่พันปี
พอกับวันศุกร์
ท่านสอน
ตอนนี้เราจับของไงประตูนี่ตู้เย็นมาจับไปเลย
พอวันศุกร์ เออ
ไม่
เอาอ่ะ
การจะยิ้มสวย
ยาย ยายถูกใจบ่ยาย
แม่พันปีเราสอน
ใส่ให้พอพร้อม
กินมันจะเสียบเป็นตะนัวเรายายเราเข้าใจ
บริพารของพระองค์อ่ะ
เด้อ เออคิดสมบัติละยายผมเป็นกำลังใจให้เสมอเด้อสำหรับยายนั่น
อยากยิ้มสวยต้องยิ้มสี่พระองค์ว่า
อืม
ก็กับตาคุณสีพัดลม
เดี๋ยวเออ
ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมา ก่อนที่จะแวะเวียนเข้าดูหมอลำ มาทำบุญเสียก่อน
สุดท้ายนี่แหละเป็นแพ้แน่นอน
นะ
เออ
หมอลำอยู่ทางโน้นทางโรงเรียน
โอ้ยสงสารน้องคอยเด้อบาด
หมอผีอยู่ทางนี้
จังไหนเอาไปตามเอาท่าน เออเมื่อเมื่อเลี้ยงมันด้วยบ่ เออโอ้เลี้ยงมันเป็นอะไรตามเอาก็ได้ดอกซ้ำนี่ เอาเลือกที่หนึ่งดอกประ
นะ
ถึงตำแหน่งนี่
อยู่ใส่
เออเอา
อยู่ใส่
ทำงานมัดงานเอาเนี้ยเข้ามาเด้อพ่อเด้อแม่เด้อผู้เป็นยางกายไปผู้เป็นยางกายมาเออผู้เป็นแนบหน้าแนบหลัง
เอา
อ้าวผ่านไปผ่านมาไม่รู้จะไปไหนดีถ้าทำบุญเสร็จแล้วแวะไปที่มัจฉาพาโชค
ผู้เป็นเข้ามาผู้เป็นไหนบ่ผู้เป็นไหนบ่ เออเอา เอาชื่ออะไรน้อง
ไปเสี่ยงโชคเสียก่อน
ใส่มัจฉาอยู่ใส่
นะ ไม่มีใครที่จะมีหูทิพตาทิพย์ไม่มีใครที่จะ
ผู้โดยผู้รักไก่เนี่ยผู้โดย
รู้ว่ารางวัลอยู่ตรงไหนจุดใดนะ
ไก่แต่ของมันก็แซ่บแต่ผู้โดยแม่นบ่เออ
มัจฉา
มันอยู่ที่ดวงของใครของมัน
อันใดที่มันได้เสี่ยงได้มันได้
ถ้าทำบุญแล้ว
ห้องได้โห่เนี่ยมันมักแท้ๆว่า
ดวงอาจจะดี
เพิ่นก็บ่ยอมแพ้เด้ บ่ยอมแพ้
นะ
ท่านที่เดินหาสอยดาวโน่นอยู่
ดูครับ
โน
ด้านทิศตะวันตก
นตรง
ด้านทิศตะวันตกโรงอุโบสถโน่น
ตรงซุ้มตรงซุ้ม
เศร้าเขาเหมาหกร้อยบาท
โดมโน่น
คุณอาบูเทพคุณ
โดยด้านทิศตะวันตก
ใส่ชุดมาเลยแล้วว่าอ้าว
นะครับ
ของรางวัลเสื้อไหมสองตัว
นั่งนานๆเหนื่อยขา
สองสอดสองสอดสองสอดเพิ่นว่า
ใส่ล่ะมาซองสอดให้น้องผู้ว่างันแน่เพิ่นไปใส่แล้ว
โอ้ยเดี๋ยวสิเอิญมาใหม่ดอก
เพิ่นไปหาเงินอยู่มั่งผมว่า
โอ้โทษ
เอออุตส่าห์ไปสแกนเปลี่ยนเงินออกมาแล้วเดี๋ยววันหนึ่งหันน่ะ โอ้เอา บ่เป็นหยังครับ เอาแล้วตู้เย็นมือถือมันก็บ่มาเพราะเถื่อ ได้หลายเพศบ่เอาไปทาแป้งมือมืออื่นเศร้าที่นั่ง
มืออื่นนี่กระท่าแป้งพอดีวันสงกรานต์ไทย
เออ
มื่อนี้เป็นวันครอบครัว
พอนก
อิหยังวะ ซ้ำนั่น บ่ได้หยังเลยบ่ปาด
พอนกคู่กับเดี๋ยวกัน เอา เออแม่ครัวก็เอาสำนันล่ะ กันยังว่าคนเป็นแม่ครัวหนึ่งปลากระป๋องสองอันน้ำปลาสามน้ำยาล้างจาน เดี๋ยวรอบหน้าจะเป็นฝอยขัดหมอ